สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ผมมาอัปเดต มะม่วงต้นเตี้ยที่ผมเฮ็ดไว้นะครับพี่น้องต้นเตี้ยผลดกนะมาให้พี่น้องเบิ่งเนาะครับหลังจากที่ผมเคยเฮ็ดไอ้ สอนพี่สอนน้องแต่ว่าผมยังบ่ได้อัปเดตของจริงให้เบิ่งครับ อันนี้ก็คือ เห็นบ่ณปัจจุบันพี่น้องหลังจากที่ผมเคยเฮ็ดเนาะ วิธีเพาะมะม่วงต้นเตี้ยเป็นจังไดนะแล้วก็แตกยอดผลดกนี่พี่น้องก็มาเบิ่งเอาครับนี่ เห็นบ่ กิ่งนี่ติดดินแล้วพี่น้องเห็นบ่ต้นนี่ประมาณจากกิ่งงาที่ผมเฮ็ดไว้นี่พี่น้องนี่ไม้บรรทัดเดียวนี่เห็นบ่ จากที่เฮ็ดไว้นี่มันแตก1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับ8กิ่งนี่ผมก็ตัดอีกพี่น้องนี่ ผมตัดตรงนี้ออกเนาะ มันก็จะขึ้นอีกนี่พี่น้องนี่จากที่ผมตัดไว้ คือเตี้ยมากพี่น้องนี่เดี๋ยวผมให้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งมาทางนี้เห็นบ่ เตี้ยมากเลยจากจนมาฮอดแยกนะครับพี่น้องไม้บรรทัดหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ผมได้มา10กว่ากิ่งเห็นบ่ ก็ใกล้จะเป็นหมากเลยพี่น้องแต่ว่า เตี้ยมากพี่น้องคันมันเป็นหมากนี่ต้องหาแนวค้ำไว้คือ บักม่วงอันนี้สำหรับผมเนี่ย ผมเอิ้นบักม่วงยักษ์เนาะครับนี่ คือหมากหนึ่งเนี่ย2 กิโลครับที่ผมเอาอันต้นพันธุ์มันมาปลูกนี่ผมเพาะจากเมล็ด เพาะแล้วผมก็เคยทายสอนพี่น้องการตัดยอดเฮ็ดให้มันต้นเตี้ยขยายงาเห็นบ่ มันก็ได้ผลจังซี่แหละผมเอาไว้เห็นบ่นี่ ตอนแรกมันก็แตกมาเป็น4งาจังซี่พี่น้องแต่ว่าจากนี้ตัดมาอีกนี่เห็นบ่ได้3งานี่อีกเห็นบ่นี่ 3งาอีกคือหนึ่ง ระยะ การตัดนี่ก็คือ2ซับเนาะครับเนี่ยตัวนี้ได้3งาพี่น้อง มันจะเฮ็ดให้มันบ่พุ่งแล้วมันจะแตก เนี่ยเห็นบ่จากตัวนี้มาที่ผมได้4เห็นบ่ล่ะ ที่ตัดมามันแตกมานี่กลับมาได้ตัวนี้คู่เป็น4ขึ้นมาตัวนี้3เนี่ยตัวนี้ผมก็ปล่อยไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะค่อยตัดเพิ่มมาตรงนี้ได้อีก2พี่น้องนี่ นี่ตรงนี้มาได้อีก2เนี่ยเห็นบ่ ตรงนี้ มาได้อีก3เนี่ยพี่น้องนี่ แสงแดดมันอาจจะแห้งนะครับเดี๋ยว เนี่ย เดี๋ยวเห็นบ่ ตรงนี้มาได้อีก3พี่น้องนี่ จากตรงนี้อะ บ่ถึงแอวได้พี่น้องนี่ต่ำก็แอวนี่มาได้อีก3ฟังทางนี้คือกันนี่กิ่งนี่ มันยาวจะมาฮอดนี่คือผมปล่อยไว้ซะก่อนเพื่อให้มัน ไอ้ยาวเนาะที่จริงเขาจะตัดให้มันแตกตรงนี้อีกแต่ว่านี่ผมยังบ่ทันได้เฮ็ดเนาะ ผมจะเบิ่งลักษณะพุ่มมันก่อน ตอนนี้นะพุ่มปัจจุบันนี่ มันก็ได้เกิน20กิ่งนะพี่น้องขนาดงาที่ติดดินเนี่ยวะงาที่ติดดินเนี่ย แยกออกมานะตอนแรกนี่ก็เป็น2พี่น้องจากกิ่งนั่นนะมันก็มาอีก เนี่ยสมมติว่าผมตัดนี่มันก็จะแตกอีกแต่ว่า <laughs> ต่ำพี่น้องมันติดดินหมดน่ะ ผมก็เลยว่าจะปล่อย ให้มันขึ้นใน เนี่ย แถวนี้ให้มันขึ้นแข็งอีกจักหน่อย เดี๋ยวผมจะตัด เดี๋ยวผมก็จะตัด ที่จริงพอตัดนี่พี่น้องนี่ เวลาเฮาตัดมันจะขึ้นตามอันนี้ขึ้นมาทุกกิ่งเห็นบ่ คันเฮาตัด สมมติว่าเฮามาตัดตรงนี้พี่น้องนี่ มันก็จะขึ้นกิ่งตามนี้อีก แต่ว่าคันสิสมควรตัดก็คือตัดนี่ มันจะเพิ่มกิ่ง แต่ว่าตรงนี้คือผมจะเลี้ยงให้มันลักษณะต้นคือให้มันก้านแข็งอีกจักหน่อยพี่น้อง คันตัดมันก็แตกพุ่มขึ้นอีก แต่ว่าตอนนี้ผมก็พอใจในระดับหนึ่งเนาะครับ สำหรับการที่เป็นพุ่มนะพี่น้องเด้อ ผมก็จะเบิ่งระยะให้พี่น้องเบิ่ง แสงแดดนะพี่น้อง มันก็เฮ็ดให้การรีวิวบ่อันนั้นปานใดเด้อ ผมก็ย่างอ้อมก่อน ย่างอ้อมให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง เตี้ยมาก จากตรงนี้ได้เกิน 20 กิ่งพี่น้อง แต่ว่าระดับไม้บรรทัดหนึ่งนี่พี่น้อง นี่ แต่ว่าก็ใกล้จะเป็นหมากแล้ว เพียงแต่ต้นมันเตี้ย แม่นเป็นหมากแล้วก็อาจจะเอาไปเบิ่งจักหน่วยจักอันใดเนาะครับพี่น้อง แต่ว่านี่แหละ การทำมะม่วงต้นเตี้ยผลดกกิ่งเยอะนี่ก็สูตรนี่แหละพี่น้อง ต้องเน้นนะครับว่าคันคนอยากเฮ็ดให้มันแตกอีกคือสมควรตัดนี่พี่น้อง เพราะว่านี่มันยืดออกมามันก็ขึ้นมาอีกสับนี่บ่ คันเฮาบ่ตัดพี่น้องมันก็จะขึ้นเป็นสับเรื่อยๆ แต่ว่าคันเฮาตัดนี่ มันก็จะแตกนี่ สมมติว่าเฮาตัดตรงนี้ มันก็จะแตกนี่ตามกิ่งยอดจังซี่ คันเฮาพอใจ ตัวนี้คือกันนี่พี่น้องนี่ ผมปล่อยไว้มันก็สิมานี่จังซี่เนาะ คันผมตัดนี่ จะแตกออกมาจังซี่หมดนี่ เนี่ย แฮ่งสิได้หลายกิ่ง แต่ว่าผมปล่อยก่อนครับ เดี๋ยวผมจั่งค่อยมาอันนั้นทีหลัง คือให้กิ่งมันใหญ่ก่อน เพราะว่าปล่อยๆ บ่ปล่อยแล้วเฮาเฮ็ดมาตลอด กิ่งมันยาวมาแล้วมันหนักมันโก่งพี่น้อง มันจะติดดินโพด คือเตี้ยนะพี่น้อง เตี้ยมากเกินนะ เห็นบ่ ไม้บรรทัดหนึ่งอะ จากง่าน่ะ คือมันเตี้ย เตี้ยมากๆ เดี๋ยวผมย่างอ้อมให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้ก็คือสูตรเทคนิคการทำมะม่วงต้นเตี้ยนะครับ คันผู้ใดสงสัยหยังก็กลับไปเบิ่งคลิปเก่าเด้อครับ ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งสำหรับต้นนี้ ตอนนี้มันผ่านมาประมาณหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่ผมปลูกลงดินแล้วก็เฮ็ดมาเรื่อยๆ เห็นบ่ นี่ ตัดนี่ก็แตก เห็นบ่พี่น้องนี่ ตัดนี่ก็แตก ตรงนี้จะเฮ็ดเป็นยอดตรงกระโดงครับ ตรงนั้นมันหนักปล่อยไป เดี๋ยวผมยังค่อยเคลียร์ตัดอีกรอบนึง ผมจะเบิ่งก่อน คือผมจะเฮ็ดให้มันเป็นทรงพุ่มเตี้ยแล้วก็สวยงามครับ หมากก็จะได้หลายขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง คันสงสัยจั่งใดในการเฮ็ดมะม่วงต้นเตี้ยหรือไอ้แตกกิ่งผลดกอิหยังพี่น้องก็กลับไปเบิ่งเด้อ คลิปที่ผมเคยเฮ็ดไว้ทีแรกนะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง